สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแจ็คอัครวัฒน์วัชระไพบูลย์ครับ
ผมโอ้ธงชัยคำพิเศษครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรพาลุยทาง
เกษตรพาลุย
K-Station สถานีเกษตรรู้เพื่อรวยครับ
รายการของเรานะครับจะพาท่านผู้ชมไปลุยทุกที่ทุกแห่งที่มีการทำเกษตรกรรมของเกษตรกรตัวจริงครับรวมถึงพูดคุยเกี่ยวกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆด้วย
ใช่แล้วครับและสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับมีเรื่องราวอยากให้เราไปลุยที่ไหนหรืออยากจะติชมรายการก็ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์
อืม ศูนย์ สอง เก้า หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ ครับหรือว่าทางอีเมล new at kstation dot tv ครับหรือว่าจะส่ง เอส เอ็ม เอส มาหาพวกเราก็ได้นะครับพวกเรารอรับฟังทุกความคิดเห็นของท่านผู้ชมทาง สี่ หก แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์
ครับและวันนี้นะครับเราสองคนก็เปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่กันที่ในเมืองบ้างครับหลังจากเมื่อคราวที่แล้วเราได้ไปอยู่ที่ต่างจังหวัดกันมาหลายเทปแล้วครับ
ใช่แล้วครับและวันนี้ครับเราก็เดินทางมาที่สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรครับ
ครับ
เรามาอยู่กันที่ศูนย์ปฏิบัติการเศรษฐกิจการเกษตรครับหรือว่าที่เรียกง่ายๆว่าที่สศกแห่งนี้นี่เอง
และที่นี่ก็มีงานนิทรรศการ แปดสิบสี่ พรรษาพระมหากรุณาธิคุณเกื้อหนุนเศรษฐกิจเกษตรไทยครับ
เดี๋ยววันนี้เราสองคนจะเข้าไปลุยกันในอาคารศูนย์ปฏิบัติการเศรษฐกิจการเกษตรกันก่อนครับว่าด้านในเขามีนวัตกรรมเทคโนโลยีรวมถึงที่ประชุมให้นักวิชาการต่างๆที่มีความรู้ความสามารถมาแลกเปลี่ยนความรู้กันอย่างไรบ้างพร้อมยังครับ
ใช่ครับ ครับพร้อมแล้วครับไปกันเลยดีกว่าครับเกษตรพาลุย
ไปกันเลยครับเกษตรพาลุย เกษตรกรในบ้านเมืองไทยเรานั้นล้วนแล้วแต่มีความสามารถในการผลิตแต่เมื่อเกิดวิกฤตเช่นภัยแล้งน้ำท่วมโรคระบาดและก็ปัญหาอื่นๆที่น่าปวดหัวอีกมากมายทั้งในพืชและก็ในสัตว์จนทำให้เกษตรกรต้องประสบปัญหาขาดทุนไปตามๆกันผลที่ตามมานั่นก็คือผู้บริโภคอย่างเราๆนี่แหละครับที่ต้องรับบทหนักเช่นเดียวกันเพราะต้องซื้ออาหารในราคาที่แพงขึ้นร้อนไปถึงรัฐบาลต้องเร่งแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบว่ายังมีหน่วยงานสำคัญในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงในการวิเคราะห์และแก้ปัญหาดังกล่าวอย่างที่เอื้อนเอ่ยมาของเกษตรกรที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนและเศรษฐกิจของประเทศนั่นก็คือสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือสศก ซึ่งจะว่าไปแล้วสศกก็มีภารกิจหลักในการติดตามศึกษาวิเคราะห์ปัญหาปัจจัยเสี่ยงของภาวะเศรษฐกิจการเกษตรรวมทั้งสถานการณ์ต่างๆทางด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมเช่นเศรษฐกิจโลกจำนวนประชากรโลกภัยธรรมชาติภาวะโลกร้อนเชื่อมโยงกันต่อไปทั้งเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลกเพื่อเป็นการเตือนภัยทางด้านเศรษฐกิจการเกษตรเสนอแนะแนวทางและมาตรการเร่งด่วนต่างๆในการแก้ไขปัญหาด้านเศรษฐกิจการเกษตรต่อผู้บริหารของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต่อไปไงล่ะครับและเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการทำงานของประชาชนและประเทศชาติสศกจึงได้ก่อสร้างอาคารศูนย์ปฏิบัติการเศรษฐกิจการเกษตรซึ่งเริ่มก่อสร้างตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กสูง สาม ชั้น ขนาดพื้นที่ใช้สอย หนึ่ พันแปดร้อยสี่สิบหก ตารางเมตร ออกแบบโดยช่างก่อกรมพัฒนาที่ดิน ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง สิบห้า ล้านบาทเลยทีเดียว และเมื่อสร้างแล้วเสร็จจึงมีการเปิดอาคารศูนย์ปฏิบัติการเศรษฐกิจการเกษตรอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา ภายในพิธีเปิดอาคารดังกล่าวยังมีการแสดงนิทรรศการ แปดสิบสี่ พรรษาพระมหากรุณาธิคุณ เกื้อหนุนเศรษฐกิจเกษตรไทย วันนี้สองหนุ่มมีโอกาสพาพวกเราเหล่าเกษตรพาลุย ไปชมภายในอาคารศูนย์ปฏิบัติการเศรษฐกิจการเกษตร และนิทรรศการ แปดสิบสี่ พรรษา ซึ่งจะน่าสนใจและสามารถเพิ่มประสิทธิภาพประสิทธิผล การทำงานเพื่อพวกเราคนไทยและประเทศชาติได้มากแค่ไหน ตามสองหนุ่มไปลุยครับ
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อาคารศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรครับ ตอนนี้เราอยู่กับท่านรองนารีนัทครับ ซึ่งเป็นรองเลขาธิการของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ศูนย์ปฏิบัติการเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ยก็เป็นศูนย์รวมนะคะที่จะประมวลวิเคราะห์ทางด้านเศรษฐกิจการเกษตรของกระทรวงเกษตร และก็สำนักงานเศรษฐกิจค่ะ เนื่องจากว่าเราจะมีแหล่งข้อมูลหลายๆแหล่ง เราก็จะมี
ครับ
ครับ
ศูนย์สำนักกองต่างๆ ซึ่งมีหน้าที่แตกต่างกัน
อืม ครับ
ขณะเดียวกันก็ข้อมูลจากในกระทรวงเกษตรนะคะ
ครับ
ในกรมอื่นๆ แล้วก็หน่วยงานนอกกระทรวงเกษตรด้วยซึ่งเราจะต้องมาติดตามภาวะเศรษฐกิจการเกษตร
ครับ ครับ
ซึ่งมีผลกระทบต่อภาคเกษตร ตรงศูนย์นี้ก็จะเป็นสถานที่ที่เราประมวลข้อมูลต่างๆเข้ามานะคะ เพื่อวิเคราะห์ผลกระทบ
อ๋อ ก็คือ
ครับ
หน้าที่รับผิดชอบของเราก็คือว่านำข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนเอง
ค่ะ ค่ะ
บูรณาการร่วมมือกัน แล้วก็นำมาวิเคราะห์
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะเอาไปแก้ไขปัญหายังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็เราจะวิเคราะห์นะคะว่าอย่างยกตัวอย่างเช่นปัจจัยภายในหรือภายนอกหรือภาวะเศรษฐกิจต่างประเทศต่างๆ
ครับ
ครับ
เช่นภาวะน้ำท่วมของประเทศต่างๆ ประเทศผู้ผลิตสินค้าเกษตรสำคัญที่ต่างๆเนี่ยจะมีกระทบต่อประเทศไทยไหม เราจะสามารถส่งออกสินค้าเกษตรได้เพิ่มขึ้นไหม
อืม
หรือว่า การส่งออกสินค้าเกษตรเราจะลดลง
ครับ
หรือว่าราคาน้ำมันนะคะซึ่งเป็นปัจจัยภายนอกที่สูงขึ้น
ครับ
ครับ
หรืออัตราแลกเปลี่ยนที่แข็งค่าขึ้นหรืออ่อนอ่อนตัวลงเนี่ย
อืม
มีผลต่อราคาสินค้าเกษตรหรือภาคเกษตรยังไง
ครับ
อืม
เราก็จะประมวลมาวิเคราะห์นะคะ
อา
วิเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาในอนาคต
ค่ะ
สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรของเราเองเนี่ยครับทำงานแตกต่างจากหน่วยงานอื่น เช่นกรมวิชาการเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตรกรมพัฒนาที่ดิน
อืม
หรือว่าหน่วยงานต่างๆที่อยู่ในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยครับยังไงบ้างครับ
หน่วยงานอื่นเนี่ยเขาจะเป็นกรมลักษณะที่ส่งเสริมส่งเสริมการผลิตต่างๆแต่สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ยเราเป็นหน่วยงานวิชาการนะคะ
ครับ ครับ
เราจะวิเคราะห์เชิงเศรษฐศาสตร์การเกษตร แล้วก็ที่สำคัญหรือเราเป็นหน่วยงานของกระทรวงเกษตรที่เป็นองค์กรชี้นำนะคะในการกำหนดนโยบายที่สำคัญสำคัญของภาคเกษตร
ครับ คือเป็นตัวแปรเลย
ค่ะ
ให้ อ่า ให้ผู้ที่มีความรู้นักวิชาการต่างๆ หรือว่าผู้บริหารประเทศเนี่ยเอาข้อมูลจากเราไปพัฒนา
ค่ะ
อ่า ด้านเศรษฐกิจของประเทศ
ค่ะ
อืม ครับ ในอาคารแห่งนี้ที่ศูนย์ปฏิบัติการแห่งนี้ครับ เมื่อวานมีการเปิดไป เรามีการได้นำเอาเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมอะไรที่เรามีในอาคารแห่งนี้ครับเสนอให้ประชาชนทั่วไปได้ดูบ้างครับ
ค่ะ ปัจจุบันก็จะทราบว่าเครื่องมือทางคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะมีซอฟต์แวร์
คอมพิวเตอร์ครับ ครับ
ใหม่ๆเข้ามา แล้วก็ใช้เครื่องเครื่องมือเหล่านั้นน่ะ
ครับ
มาประมวลผล
อ๋อ
ขณะเดียวกันเราก็จะมีทางด้านเศรษฐศาสตร์นะคะ
ครับ
ครับ
เราก็จะมีโมเดลนะคะโมเดลลิ่งทางเศรษฐศาสตร์
อืมอืมครับ
ก็ตรงนั้นก็จะมีการฟอร์มโมเดลขึ้นมาว่าปัจจัยต่อภาคเกษตร แล้วแต่หัวประเด็นอะไรที่เราสนใจนะคะว่าอะไรบ้างที่มีผลกระทบต่อภาคเกษตร
อืมครับ
กระทบต่อการผลิต ต่อความต้องการในประเทศต่อการส่งออกของ
อืม
ครับ
ครับ
ประเทศไทยอย่างไรบ้าง
งั้นเดี๋ยววันนี้ต้องให้ท่านรองเลขาพาเราไปชมด้านในกันนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
อืมงั้นอย่าต่อช้าครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวอ่าให้ท่านรองนำพวกเราสองคนไปนะครับคุณแจ็คครับไปกันเลยครับ
ครับ
ตรงนี้ก็จะมีเครื่องมือต่างๆนะคะ ก็จะเป็นจอจอนะคะข้อมูลเนี่ยอาจจะเป็นของสำนักงานเศรษฐกิจเอง หรือเป็นข้อมูลของหน่วยงานอื่นที่เขามีอยู่แล้ว ก็เป็น
ครับ
ครับ
ข้อมูล secondary data หรือทุติยภูมิซึ่งเราเอามาใช้แล้วก็แต่เราก็ต้องมาประมวลวิเคราะห์ให้อยู่ในรูปแบบที่เข้าใจง่ายและสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้
ครับ อืม ประมวล เข้าใจง่ายอ่า ครับ
เช่นอัตราแลกเปลี่ยน หรือราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยก็มีเป็นปัจจัยสำคัญที่กระทบต่อสินค้าราคาสินค้าเกษตรและต้นทุนการผลิตด้วยเราก็จะติดตาม แต่ข้อมูลตรงนี้เราอาจจะเราได้จากข้อมูลจากหน่วยงานอื่น แต่เรามาประมวล อย่างเช่น วิเคราะห์ผลกระทบจาก สึนามิยกตัวอย่างนะคะว่ามีผลกระทบต่อการส่งออกสินค้าเกษตรไทยไหม
อืมครับ ครับ
เราก็ต้องมีข้อมูลว่าการส่งออกสินค้าเกษตรไทยที่ไปญี่ปุ่นมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะก็เราจะ
ครับ อ่าครับ
อืม
ประมวลข้อมูลนี้แล้วก็มาคุยกัน
ครับ ครับ
อืมหลังจากที่เราได้เข้ามาชมในภายในห้องนี้แล้วนะครับว่าการทำงานของห้องนี้คืออะไรแล้วมาทางด้านนี้ครับนี่เป็นโมเดลอะไรอะครับ
เป็นโมเดลทางเศรษฐศาสตร์นะคะ
ครับ
ครับ
ว่า ข้าวไทยเนี่ยความต้องการใช้ มันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างนะ
อ๋อ
อ๋อครับ
หรือว่าการส่งออกขึ้นอยู่กับอะไร หรือผลผลิตของประเทศไทยเนี่ยข้าวเนี่ยขึ้น
ครับ อย่าง
ครับ
อยู่กับอะไรบ้าง เราก็จะใส่เข้าไปข้อมูลพวกนี้
ใส่ข้อมูลเข้าไปเพื่อวิเคราะห์ผล
ในโมเดลค่ะ
อย่างอย่างอันแรกที่เห็นเนี่ยครับอันนี้นะฮะอ่าแต่ละอันนี้ก็คือว่าเป็นข้อมูลจากนักวิชาการแล้วก็ผู้รู้ต่างๆที่เขาวิเคราะห์มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะประชากรไทยปัจจุบันมี
เช่นอันนี้คืออะไร
หกสิบแปด ล้าน
ครับ
คนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็
อ๋อ
อืม
จี ดี พี ของของคนไทยเนี่ยก็
ครับ
อืม
ประมาณ สิบ ล้าน
อืม
นะคะ
ครับ
บาท แล้วก็ประชากรของโลกก็ประมาณ หกพันแปดร้อย
ครับ
ล้านคน
อันนี้อ่า
แล้วก็สต็อกของข้าวประมาณสิบสอง
ครับ
ล้าน ก็เราก็ต้องประมวลว่าสิ่งที่
ครับ
มีผลกระทบต่อความต้องการหรือการส่งออกของข้าวเนี่ย
อืม ครับ
มีอะไรบ้าง
คืออันนี้
ครับ
อย่างเช่นการบริโภคของคนเนี่ย
เรา ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับ จี ดี พี ก็คือขึ้นขึ้นอยู่กับรายได้
ครับ ใช่
ถ้ารายได้สูงขึ้นเนี่ย
ครับ
ครับ
เราก็ไม่ได้บริโภคข้าวเพิ่มขึ้น
โอ้ใช่ครับ
ครับ
แต่เราจะเปลี่ยนจากบริโภคข้าวไปบริโภคเนื้อ
ไปบริโภคอย่างอื่น อา
เนื้อสัตว์
ครับ
เพราะเรามีเงินมากขึ้นเราก็ไปบริโภคอาหารที่เป็นโปรตีนเช่น
ใช่ ครับ
อืม
เราก็จะมีว่าโปรตีนในประเทศไทยเนี่ยที่เรา
น่าใช่นะ
อืม
ใช้ก็จะเป็นพวกไก่
ครับหมู
พวก หมูอย่างเงี้ย
หมู
ครับ
แล้วคนมีรายได้เราก็ต้องมีข้อมูลพวกนี้
ครับ
ครับ
อยู่ในโมเดล
หลังจากที่เราได้ไปดูโมเดลกันมาแล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นได้ว่าทางด้านนี้เหมือนหน้าเว็บไซต์ของสถาบันเลยนะครับ
ค่ะ ตรงนี้เป็นเว็บไซต์ของสำนักงานเศรษฐกิจ
อ่าครับ
อืม
การเกษตรค่ะโอ
ก็จะ
เออี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
อ๋อนี่ก็คือชื่อเว็บไซต์ของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร
ครับ
ก็จะมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์นโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศ
ค่ะ
หรือการติดตามประเมินผลในแต่ละพื้นที่
ค่ะ
อันนี้อยากให้ท่านรองเลขาธิการลองอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่า อ่า ในข้อมูลตัวนี้ครับจะมีอะไรบ้างหน้าหลักๆครับ
หน้าหลักๆของเรานะคะก็เป็นหน้าที่ของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรก็คือเรื่องข้อมูลเศรษฐกิจการเกษตรเรื่องผลผลิตเนื้อที่ปลูก
อืม ครับ ครับ
ต้นทุนการผลิตราคาที่เกษตรกรขายได้ก็จะมีเสนอนโยบายในเรื่องเกษตรที่สำคัญสำคัญนะคะ
ครับ
ขณะเดียวกันแล้วก็มีงานเกี่ยวกับเศรษฐกิจระหว่างประเทศ
ครับ
เรื่อง เอฟ ที เอ ความร่วมมือแล้วก็ ดับเบิลยู ที โอ อะไรต่างๆเราก็ต้องติดตามเรื่องผลกระทบกับการเปิด
อืม
เอฟ ที เอ นะคะ
อืม ครับ
ครับ
ต่างๆเราก็จะมีข้อมูลตรงนี้ในการทำงานของศูนย์ปฏิบัติการนี้ก็จะเชื่อมโยงกับตรงนี้ด้วยยกตัวอย่างเช่นราคาสินค้าเกษตรรายสัปดาห์เนี่ยเราจะติดตาม
ครับ
ตลอดนะคะเราก็มีหน่วยงานของเราอยู่ในพื้นที่ซึ่งครอบคลุม
ครับ
เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั้งทั่วทั่วประเทศนี้ก็จะเป็นรายงานสถานการณ์สินค้าที่ออกสู่ตลาดในปัจจุบันว่ามีสินค้าอะไรบ้างที่ออกสู่ตลาดเยอะตรงข้อมูลเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ยนะคะเราก็จะมีราคาสินค้ารายวันนะ
อื ม อ๋อ
ครับ
มีทุกวันเลยนะคะ
อ๋อ มีทุกวัน
เช่นยางพาราเรื่องผลไม้ช่วงนี้ผลไม้ออกเยอะ
ครับ
ก็จะมีราคาผลไม้ราคาข้าวเพราะข้าวนาปลังเช่นราคาเกษตรสินค้าที่สำคัญราคารายวันราคารายสัปดาห์นะคะแล้ว
อืม ครับ
ครับ
ก็เฉลี่ยเป็นเดือนแล้วมีดัชนีราคาสินค้าเกษตรแล้วก็ดัชนีราคาดัชนีผลผลิตเกษตรและปัจจัยการผลิตเช่นการปริมาณนำเข้าปุ๋ยพวกนี้นะคะการใช้ที่ดินการเกษตรว่าประเทศไทยมีการใช้ที่ดินเท่าไหร่นะคะ
อืม
ครับ
นี้ภาวะเศรษฐกิจการเกษตรทั้งประเทศและรายการสินค้าก็เช่นรายได้ของเกษตรกรของประเทศไทยภาวะหนี้สินภาวะเงินออมนะคะการนำเข้าส่งออกสินค้าเกษตร
ครับ
ครับ
นะคะแล้วก็การพยากรณ์การพยากรณ์นี้ก็เป็นพยากรณ์ผลผลิตว่าในฤดูหน้าในผลผลิตในในปีหน้าเรา
อืม
ครับ
จะมีด้วยนะคะว่า
อ๋อ
ทุกสามเดือนเลยเราจะ revise ใหม่
อ๋อครับ
ทบทวนใหม่ว่าในปีหน้าเนี่ยสินค้าเกษตรที่สำคัญสำคัญเช่นข้าว
อืม ๆ
มันสำปะหลังยางพารา
ครับ ครับ
ทิศทางของมันจะเป็นอย่างไร
ปาล์มน้ำมันเนี่ย
ครับ
จะมีผลผลิตเพิ่มหรือลดลง
อ๋อ อา ครับ
อย่างจากปีที่ผ่านมา
อืม
ครับ ก็คือ
อย่างไรเพราะอะไรจะมี
อ๋อก็คือดูในส่วนของทิศทางของมัน
ก็คือว่า อา
ค่ะได้
ครับ
ก็คือเว็บไซต์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
เลยค่ะ
ก็คือเป็นการ อ่า แจ้งข้อมูลข่าวสารของ อ่า สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเองว่าตอนนี้ได้ทำงานไปถึงไหนแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีการทำงานอย่างไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
ก็สามารถติดตามได้เลยทางเว็บไซต์อันนี้
ค่ะ
ใช่
ครับ อย่างอันนี้เป็นเรื่องของข้าวนาปรังใช่ไหมครับ
ค่ะ
เรามีการวิเคราะห์ยังไงบ้างครับ
เราก็จะวิเคราะห์สินค้าเกษตรที่กำลังจะออกสู่ตลาดปัจจุบันนี้มีอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่น
ครับ อย่างเช่นในชาร์ตนี้ก็มีปีห้าสามห้าสี่
ช่วงนี้ก็เป็นเรื่องข้าวค่ะข้าวนาปรังนะคะก็เราก็จะติดตามราคาตลอดนะคะ
ครับ อย่างอันนี้ก็คือผลผลิต
ว่าผลผลิตปีนี้เนี่ยเราก็โปรเจกต์ออกมาว่าจะมีสิบล้านตันก็เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว
ครับ
อ๋อ ครับ
ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม ปี ก็ ก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยครับ มีแค่ประมาณแปดพัน
แปดจุดแปดแปดล้านตันค่ะ
กว่าตัน แปดจุดแปด ล้านตัน
ค่ะปัจจุบันนี้ก็ปีห้าสี่
แล้วก็
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่มีสิบ
ก็ประมาณสิบล้าน
สิบ
ล้าน
ล้าน
ตัน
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 ก็เพิ่มขึ้นนะคะ
ประมาณสิบสี่จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์
เพิ่มขึ้นสิบสี่จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์
นะฮะ
ค่ะช่วงนี้ก็จะเป็นปลายฤดูการผลิตแล้ว
ครับ
ครับ
นะคะ
อืม ครับ
แล้วก็จะมีราคาต่อตันเท่า
อ่า ต่อตันเท่าไหร่
ต่อตัน
ในตลาดตอนนี้นะฮะ
ไหร่ ค่ะ ค่ะแล้วก็จะเป็นอย่างเช่นข้างบนนะคะ
ครับ
ราคาปัจจุบันนี้ก็สัปดาห์นี้ก็ประมาณ เก้าพันสี่ร้อยสามสิบสาม
ครับ
บาทต่อตันเกวิเตอร์นี่ก็จะ
ครับ
ครับ
โชว์ว่าราคาตอนนี้เนี่ย
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้ว
อ่า
ค่ะแล้วก็สีแดงนี่คือต้นทุนการผลิต
สีอ่า
ครับ
อ๋อ และส่วนสีเหลืองอะครับ
ก็ก็ก็เตือนภัย
ก็คือเลยต้นทุนมาหน่อยนะฮะ
เตือนภัย สีเขียวนี่
อ๋อ
<laughs> แต่เขียวก็ปลอดภัยแล้ว
ปลอดภัยแล้ว
ระดับราคาตอนนี้ก็คือว่าเริ่มเข้าสู่มีกำไรเล็กน้อยแต่ไม่ถึง
มีกำไรเล็กน้อย
ค่ะ
กับ อ่า ขาดทุนแล้วก็ไม่ได้กำไรมาก
ครับ
แล้วก็พออยู่ได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้สามารถติดตามได้ทางไหนบ้างครับ
ทางเว็บไซต์ของ
ทางเว็บไซต์เหมือนกัน
ทางเว็บไซต์
ค่ะ
โอ้โห สุดท้ายนี้ครับ อยากจะให้รองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรฝากอะไรถึงท่านผู้ชมหรือว่าเกษตรกรทางบ้านบ้างครับ เกี่ยวกับ อ่า การติดตามผลหรือว่าข้อมูลอะไรต่างๆที่งานที่เราทำอะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรโดยตรง อยากจะฝากอะไรถึงบ้าง
ค่ะอยากจะฝากท่านเกษตรกรนะคะว่าข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญและก็จำเป็นในปัจจุบันนะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยก็จะมีอินเทอร์เน็ต
ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณรองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร แล้วก็ลาพร้อมๆกับท่านผู้ชมเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้สุดยอดไปเลยนะครับ อาคารศูนย์ปฏิบัติการเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ยเขาติดตั้งโปรแกรมบริหารจัดการ วิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูลสารสนเทศการเกษตร จากฐานข้อมูลของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร และสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้แบบจำลองต่างๆ เช่นแบบจำลองพยากรณ์ผลผลิตทางการเกษตร แบบจำลองเศรษฐกิจจุลภาคมหภาค ตลอดจนการเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้ ทั้งภายในภายนอกของกระทรวงเกษตร ทั้งนี้ก็เพื่อติดตามและรายงานสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเกษตร การวิเคราะห์ผลกระทบปัจจัยต่างๆ เพื่อส่งสัญญาณสู่ประชาชนทั่วไป และผู้บริหารระดับประเทศเพื่อแก้ไขปัญหาต่อไปไงล่ะครับ ช่วงนี้พักกันสักครู่ เดี๋ยวกลับมาสองหนุ่มจะพาไปลุยหาความรู้ ในนิทรรศการ แปดสิบสี่ พรรษา มหากรุณาธิคุณ เกื้อหนุนเศรษฐกิจเกษตรไทยกันบ้าง แต่ช่วงหน้าสองหนุ่มจะนำความรู้อะไรมาฝากนั้น พักแป๊บหนึ่งครับ